สวัสดีพี่น้องมาเมืองฝรั่งอาบแดดพี่น้องเอ้ย นี่อากาศมันร้อน แก้เสียใส่เลยพี่น้องเอ้ยเป็นแต่นายครับ <laughs> ไปครับไปเบิ่งน้ำกันนี่ครับพี่น้องเอ้ย แดดร้อนไหลมันลังหลบหุ่มพี่น้อง มากล้าออกไปใส่แดด ส่วนหนึ่งก็ออกใส่แดดพี่น้องเมื่อแก้เสียใส่พี่น้องเอ้ยจะได้ที่นอนได้มื้อแลง มันบอกฮ้อนปั่นไฟอยู่เลย นะครับ เอ้ยเก่งแท้วะฝรั่งพี่น้องเอ้ย เต็มหุ่มใหม่รถ บรรยากาศตอนเย็นครับสี่โมงแลงของฝรั่งเศสนะครับตอนนี้นะครับเนาะ มีสีมาเฮ็ดงานยามแลงกัน เลยถือโอกาส เอาบรรยากาศตอนเย็นให้พี่น้องเบิ่งนะครับเด้อ พี่น้องทั่วโลกได้เบิ่งนะครับเนาะ ทางโซนเมืองไทยทางโซนเมืองลาวหรือประเทศข้างเคียงนะครับพี่เสียมาทางโซนยุโรปเพิ่นก็ฮ้อนไปเบิดแล้วครับอยู่ประเทศใดก็ได้เนาะครับเนาะ อากาศกำลังดีเข้าหน้าฮ้อนแล้วพี่น้องเอ้ย นะครับอากาศเมืองจีฟ้าคือบ้านเฮาเลยพี่น้องเอ้ย ฮ้อน มื้อนี้ สามสิบกว่าองศาเลยครับมื้อนี้ครับอากาศดี ครับโลน วิวสวยๆ วิวสวยๆเลยพี่น้องเย็นๆโอ้ลมเย็นช่วยสวย ครับ เที่ยวเสร็จแล้วมากินข้าวแลงนำกันนะครับไปครับไปถ่ายไปกินข้าวแลงนำกันครับวันนี้ที่มีเมนูน้ำยาขนมจีนตีนไก่นะครับนะไปกินนำกันครับสองคลิปรวมกันแล้วครับ เที่ยวกิน ไปครับครับ บรรยากาศตอนเย็น อากาศเย็นๆแม่น้ำสวยๆใสๆไป อาบน้ำนำกันบ่พี่น้องเอ้ย นี่แหละครับเรือนักท่องเที่ยวพี่น้องเอ้ย เต็มเรืออยู่เพื่อนนะครับ ยาปลากับน้ำยา ปลากระป๋องใส่กันนะครับเด้อน้ำเพิ่นนี่ครับเด้อนี่วันนี้จะไปปั้นกันพี่น้องยาพี่น้องเอ้ยครับขุนเอเต้พี่น้องเอ้ยเพี่ แล้วแล้วนี่ก็ใส่ลูกชิ้นลงไปเลยพี่น้องเอ้ย ไหลเละๆเละๆเละๆนี่ใส่ ไปแล้วก็ล้อเอาขาไก่มาใส่บ่เนี่ยพี่น้องเอ้ยบ่เนี่ย เฮ้ยรับรองว่า แซ่บ นี่ครับ ตีนไก่ก็ต้มเปื่อยดีขนาดนี้นะพี่น้องเอ้ยเพื่อ นี่ใส่ลงไปเลยพี่น้องเอ้ย เอ้ยมาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินน้ำกันเด้อมาแรงพี่ แน่นอาเนี่ยนี่ใส่หอมลงไปเลย มาเปิดว่าโพมาโพดมาโพบักมัวบักแตงบักสั่งบัก นี่อะไรก็มาเด้อพี่น้องเอ้ยคนบ่ได้เลยพี่น้อง เต็มหม้ออาเนี่ย ไปจังทำมาร้อยกินน้ำกันพี่น้องก็เลิกเลยพี่น้องมากินน้ำกันเด้อเรียบร้อยแล้วมาเด้อพุ่นละครับ พุ่นละอาเนี่ยเลยพี่น้องเอ้ย หอมทะลุจอไหมพี่น้อง ไปครับไปกินกับพี่ซี่ป่ะเนี่ยมาบาดพี่น้องเอ้ย พี่ ถาดเบ้อเร่อเลยพี่น้องขนมจีนถ้วยยักษ์หรือชามยักษ์ พริก ไข่ นี่ครับอู้ยไปเลยมาสาวกันเลยเห็นบ่พี่น้อง เหลี่ยมบ่พี่น้องเหลี่ยมตาบ่บ่ ที่กินเบิดบ่พี่น้องสาวน้ำกันเลยอู้ เหลี่ยมวะนี่แม่พี่น้องเอ้ย ถ้าไฟแบบนี่ตีนไก่พี่น้องเอ้ย มาพี่น้องแล้วเป็นเหลี่ยมตาหน่อยนึง ไฟ อยู่ร้านอาหาร เปลี่ยนบรรยากาศพี่น้องเอ้ย ลุยเลยพี่น้องเอ้ย อืม อืมพี่น้องเอ้ยว่ะ มึงเนี่ยไม่ได้กับผมน้องแต่ว่าซื้อขนมจีนไม่เฮ็ดกินอยู่ร้าน อืม คนละมุมเลยแก่พี่น้องเลย เด็กเสิร์ฟกับพ่อเด็กเสิร์ฟ แล้วที่มันนั่งกินอยู่หน้าบ้านมันจะอายลูกค้าไหมพี่น้อง แซ่บน้องเหรอ อืมลองเลย ไข่ต้มบ่ อืม ฮ้อนพี่น้อง มันดูดขาพี่น้องเลย อยู่ร้านของผู้หญิงซีเฮ็ดงานแล้วพี่น้อง เด้อ เขาแรงพนักงาน โอ้ยเผ็ดเหงื่อแตกเลย อืม อืม ถาดเบ้อเร่อพี่น้องเอ้ย คลิปจริงกับคลิปเที่ยวอยู่น้ำคลิปเดียวกันนะพี่น้องนะยาวเนี่ย ผู้ใดว่าเบิ่งก็เรียนป่าผ่านเลยครับเนาะผู้ใดเบิ่งก็แล้วแต่นะพี่น้องเฮ็ด พี ซี ก็ลงไปซื่อ อ่าพี่น้องอยากเบิ่ง เบิ่งก็เรียนผ่านนะพี่น้องเด้อ มีคนบอกแซ่บ ได้บรรยากาศอีกต่างหาก บึกต่างๆพี่น้องนะ ขาย อืม อืม เบิร์ดแอนแซนพี่น้อง ครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับเด้อถ้ามาก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ครับเด้อกินอยู่ร้านอาหารชิวๆปอกคอและต่างแดนบ๊ายบายครับผม